สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ลูกค้าทุกคนค่ะที่กำลังรับชมคลิปนี้ของอู่หรรษานะคะ วันนี้ก็เอารถสวยๆค่ะ ฤกษ์ดีอีกหนึ่งวันลูกค้าเดินทางมารับรถจากทางอู่ไปไว้ใช้งานนะคะ อ่าเดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆคันของคันนี้นะคะ สเปคของคันนี้ว่าเป็นรุ่นไหนเครื่องอะไรคัสซีอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นหัวมิตซูฟูโซค่ะ หัวไฟเตอร์หัวแคปนะคะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง หก เอ็ม หกสิบเอ็ด ค่ะ เป็นคัสซีไทยค่ะ ประกอบใหม่นะคะ ก็เพิ่งทำเสร็จลูกค้าได้ฤกษ์ดีค่ะ เดินทางมารับรถจากทางอู่ไปไว้ใช้งานค่ะวันนี้ สีรถตัวนี้เป็นสีฟ้ามุกนะคะ ฟ้ามุกความยาวของกระบะอยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนค่ะ รวมฝาท้าย ฝาข้างห้าสิบระแนงสองไม้ เสาสูงแปดสิบเซนค่ะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ได้ทั้งหมดของคันนี้ราคาจบอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทค่ะคันนี้ค่ะ หมวกนะคะขากระจกโครเมียม ฝาครอบล้อค่ะกันชนเลสแก้มนะคะ กันสาดประตูค่ะที่เป็นโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มสีดำจากคันนี้ สวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินชมรอบๆคันนะคะ รอบๆคันของคันนี้นะคะ สีฟ้ามุกค่ะ ลูกค้าสั่งสีฟ้ามุก เปิดหลังนะคะ ติดหัวเก๋งก็เป็นลายธงชาติเต็มผืนนะคะ มาดูคอนโซลหน้านะคะ ฝั่งนี้เปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีไทยค่ะ คัสซีไทยหน้าใหญ่แบบนี้นะคะ ถังน้ำมันตัวนี้มาเป็นถังร้อยลิตรนะคะทำโซ่ดึงบังฝุ่นหลังล้อหน้าให้เรียบร้อย กันราวกันถังน้ำมันนะคะ ใส่ให้นะคะ แหนบเสริมให้เรียบร้อย ระบบของเหลวนะคะ ตอนเลื่อนช่วงล้อทางอู่ก็ได้ถ่ายแล้วก็เติมให้ใหม่นะคะ ทั้งคันนะคะ ระบบของเหลวค่ะ แหนบเสริมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้แถบกลางก็เป็นลายนี้นะคะ ลายเสาหน้าแล้วก็ตัวเสาหลังนะคะ เป็นลายเพชรทั้งสองค่ะ ฝาท้ายคันนี้นะคะ เป็นทรงปากนกแก้วอยู่ข้างค่ะ ฝาท้ายก็เป็นลายเพชรนะคะ หูช้างคู่ดันท้ายนะคะ บังฝุ่นเต็มผืนแบบนี้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวมาชมอีกข้างหนึ่งนะคะ การ์ตูนข้างหลังเป็นรูปอะไรยักษ์เขียวมั้งคะตัวนี้ ฝั่งคนขับนะคะ ระบบการเดินท่อของคันนี้นะคะทำเป็นท่อพักหะม้ามปูแล้วก็เดินเป็นปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วนะคะออกข้างหลังให้ลูกค้าหนึ่งลูกค่ะ แบตใหม่ทั้งสองลูกนะคะทำที่ล็อกเรียบร้อย อ่าคันนี้ที่เพิ่มเติมมานะคะลูกค้าออกเองนะคะเพิ่มแต่ด่วนสองปากนะคะติดตั้งบนถังลมค่ะระบบลมนะคะระบบเบรกเป็นทิฟฟี่นะคะสำหรับคันนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูคอนโซลภายในหัวเก๋งกันบ้างค่ะ คอนโซลหน้านะคะหุ้มพวงมาลัยหนังแก้วให้นะคะเช็คทำความสะอาดเรียบร้อย อ่าลูกค้าเอาเลือกเอาใช้นะคะเอาพวงมาลัยนะคะมาคล้อง หัวรถนะคะ เบาะคันนี้นะคะเป็นเบาะเรียงสามค่ะพิเศษหน่อยนะคะลายดำตะเข็บแดงค่ะลาย วี ไอ พี นะคะ เป็นหัวแคปนะคะข้างหลังก็จะมีเบาะแคปให้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ชมเสียงเครื่องกันสักหน่อยนะคะ ทีมยกหัวให้เนี่ยค่ะยกหัวเลยทีนี้ ยกหัวรถ กันชนนะคะเป็นโครเมียมนะคะสองตอนแบบนี้นะคะ เวลาไปวิ่งดินนะคะตัวล่างก็สามารถถอดออกได้ อ่าเลขคัสซีอยู่ฝั่งหน้าซ้ายนะคะสำหรับคัสซีไทยคันนี้นะคะอ่าหมายเลขเครื่อง หมายเลขเครื่องอยู่ฝั่งไหน อ่าเลขเครื่องยนต์นะคะก็จะอยู่ฝั่งหน้าซ้ายเหมือนกันนะคะอยู่ข้างหลังสุดเลยค่ะตรงนั้นนะคะ หก เอ็ม หกหนึ่ง ค่ะ อ่าเดี๋ยวให้เฮียไปเช็คดูระบบไฟของคันนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คอ่าระบบไฟของคันนี้นะคะ อ่าก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะอ่าไฟหัวเก๋งนะคะ ติดหมดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะก็ขอบคุณลูกค้าพี่ๆทุกคนนะคะที่เดินทางมารับรถจากทางอู่ของเราในวันนี้นะคะขอให้เดินทางกลับนะคะโดยปลอดภัยนะคะไปทำงานก็ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะจะได้มาออกรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานกันอีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ช่องทางอู่หรรษาของเราด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวทดสอบระบบดัมดูอีกสักหน่อยค่ะ ตัวนี้ช่วงล่างสีดำค่ะกระบอกดำสีแดงนะคะ อ่า อ่าสำหรับรุ่นนี้นะคะหัวไฟเตอร์หัวแคปเครื่อง หก เอ็ม หกสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้เป็นคัสซีไทยค่ะราคาจบอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะอยากรับรุ่นนี้ไปไว้ใช้งานนะคะก็ทักมาเลยค่ะที่อู่หรรษาตอนนี้ยังมีว่างนะคะลงมาใหม่ยังไม่ได้อัปเดตนะคะเดี๋ยวไอคลิปหน้าเราจะอัปเดตให้ให้ชมกันนะคะหัวมาถึงอู่แล้วเรียบร้อยสองคันค่ะยังว่างนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ทักมาได้ค่ะที่อู่หรรษาตามสติ๊กเกอร์อู่เลยนะคะ อู่ของเราก็ยินดีบริการลูกค้านะคะทักมาสอบถามหรือจะแวะมาเยี่ยมชมกันได้โดยตรงค่ะที่อู่ของเราค่ะทางท่าตลาดวาอำเภอชุมพลบุรีมาเส้นอำเภอพยัคฆ์ประมาณหนึ่งกิโลนะคะอยู่ฝั่งขวามือติดถนนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทางอู่ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีค่ะ